สวัสดีครับแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันกับเกม Path of Exile นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง build ที่ผมเล่นอยู่ในปัจจุบันใน Steam นะครับ ก็เป็น build ใน Hardcore นะครับ อีก build หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีได้ว่าโอเค build นี้ไม่แตก นะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเลเวลเท่าไหร่แล้วนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ยังอยู่ใน Hardcore นะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้เลเวล 80 นะครับ เป็นอาชีพ Chronomancer นะ เปลี่ยนมาจาก Sorceress นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยแล้วกันว่าบิวมันทำงานยังไงคร่าวๆนะ ก่อนที่จะมาอธิบายนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า อันนี้เป็น map tier 14 นะครับ ที่มีบวกเลเวลมอนด้วย คือสไตล์การเล่นเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ เดินวิ่งหามอนแล้วก็กด skill โบบะโบบะ เราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆสำหรับการเล่น โอ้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 ตัวนี้ อันตรายอยู่ อันตรายอยู่
Victory is mine.
แบบนี้มันไม่ค่อยเอื้อกับการเล่น Breach เท่าไหร่นะ เราก็อย่างที่เห็นครับ damage single target มันไม่ค่อยมีนะ มันจะเป็น damage AOE ซะมากกว่านะครับสำหรับสายนี้นะ เดี๋ยวผมเคลียร์มอนแล้วผมกลับบ้านแล้วเดี๋ยวแบบนี้ค่อยมาเคลียร์ต่อหลังจากทำคลิปเสร็จแล้วกัน เก็บของแป๊บหนึ่งโอเค
Garukhan favors.
คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ build ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคอนเซปต์ของ build เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกอยู่ตลอดนะ เวลาทำ build เนี่ยเราจะคำนึงถึง 2 อย่างใช่ไหม1คือเรื่องของ damage ว่าเราจะฆ่าศัตรูยังไง 2 คือเรื่องของการป้องกัน เราจะเอาตัวรอดยังไงให้ไม่ตายนะครับ พูดถึงเรื่องของการป้องกันก่อน การป้องกันหลักๆ อย่างที่เห็นนะครับ ผมใช้ Energy Shield เป็นหลัก แล้วก็เลือด1ก็คือเราอัพ CI เนาะนะฮะ เนี่ยเราเริ่มจากด้านบน แล้วผมก็จะพยายามอัพผ่านจุดที่เป็น Energy Shield นะครับ นี่อย่างที่เห็นตรงไหนเป็น Energy Shield เนี่ยก็อัพไปนะ แล้วก็มี CI ตรงนี้นะครับ แล้วก็คอนเซปต์ของ build นี้คือเราเล่น Chronomancer ใช่ไหม แล้ว Chronomancer เนี่ยมันมี skill อยู่ skill หนึ่งนี่ครับ ชื่อว่า Apex of the Moment นะครับ มันจะทำให้ monster ที่อยู่รอบๆเราเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงด้วยนะ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะมา combo กับ Curse ในเกมนี้หรือว่าคำสาปในเกมนี้ที่ชื่อว่า Temporal Chain ได้นะครับ Temporal Chain เนี่ยก็ทำให้monster ที่ติดคำสาปนี้เนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงเหมือนกัน ใช้ 2 อันรวมกันมันน่าจะทำให้เคลื่อนที่ช้าลงมากๆ ก็เรียกว่าเป็นdefensive layer หรือว่าเป็นอีกหนึ่งชั้นในการป้องกันนะครับ นอกจากที่เราจะมี energy shield ที่เยอะแล้วเนี่ย ยังสังเกตได้ว่า monster รอบๆเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ช้า มันจะโจมตีใส่เรา มันจะทำ damage ใส่เราก็ช้านะครับ แล้วก็ทีนี้มันจะมี skill อยู่ skill หนึ่งในเกมนะครับ ชื่อว่า Hex Blast นะฮะ Hex Blast เนี่ยเป็น skill ที่ถ้ากดใช้ใส่ monster ที่ติด Curse หรือว่าติดคำสาปนะครับ Curse มันจะระเบิด แล้วก็จะโดน damage เป็น Chaos ผมก็มาดูในผัง skill ปรากฏว่าถ้าคุณสังเกตเนี่ยในผัง skill เนี่ย skill ที่เพิ่ม damage Chaos เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับ skill ที่เพิ่ม Energy Shield ด้วยนะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสายที่มีความเข้ากันของหลาย ๆ อย่างได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ เวลาเราจะเอาไปอัพEnergy Shield เนี่ยมันก็จะมี damage ด้วยอยู่ใกล้ ๆ เนี่ย ตรงเนี้ย CI ที่เราจะมาอัพมันก็จะมี damage ด้วยอยู่ใกล้ ๆ มันทำให้เวลาเราลากสาย skill เพื่อไปอัพเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่เปลือง point นะ ตรงนี้ก็เหมือนกันมี Energy Shield แล้วก็มีCI อยู่ใกล้ ๆ นะครับ แล้วก็ทีนี้ concept อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Curse ของเรานะ ผ่าน node พวกนี้นะครับ พวกนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Curse หรือว่าคำสาปของเรานะ แล้วก็นอกจากจะเพิ่มประสิทธิภาพแล้วยังเพิ่มระยะนะครับทำให้คำสาปเนี่ยมันโดน monster เยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผัง skill มันเลยจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาคร่าวๆ จริงๆ ผมก็ยังอัพไปไม่เยอะ เพราะว่าเพิ่งเลเวล 80 นะ ยังมีเหลืออีก 20 เลเวล แล้วก็ยังไม่ได้มานั่ง optimize ผัง skill มันอาจจะมีวิธี optimize ได้ดีกว่านี้ แต่ concept คร่าวๆ คือประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตะกี้พูดไปถึงการป้องกันแล้วก็รวมไปถึง damage ด้วย เพราะว่ามาจาก Hex Blast ซึ่งน่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย แต่ว่าไอ้ Hex Blast แล้วก็Temporal Chain เนี่ย กว่าจะได้เนี่ย มันก็เลเวลสูงแล้ว แล้วตอนแรก ๆ เก็บเลเวลยังไงนะครับ คือตอนแรก ๆ เนี่ย เราก็จะมี Essence Drain แล้วก็ Contagion นะครับ ที่เป็น skill combo กันนะ ใครที่เคยเห็นผม stream เล่นตัวนี้ตั้งแต่ตอนเลเวลน้อยๆ ก็น่าจะเห็นอยู่นะครับสอง skill นี้มัน combo กันง่ายๆเลยคือ Contagion เนี่ยเป็น skill ที่เรียกว่าปล่อยโรคระบาดใส่ศัตรู แล้วก็ Essence Drain เนี่ยจะเป็น skill ที่ทำ damage single target แล้วพอ monster ตายเนี่ย มันก็จะเหมือนโรคมันจะกระจายไปหา monster ใกล้ๆ นะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น concept ในการเก็บเลเวลช่วงต้นเกมนะฮะเนี่ย กด Essence Drain กด Contagion นะครับ จนกว่าเราจะเลเวล 50 กว่า แล้วก็ได้ตัวของ Hex Blast ตัวของ Blasphemy ตัวของ Temporal Chain มาใช้นะครับทีนี้เรามาดูกันที่ gem เลยแล้วกันนะครับ คือสกิล Temporal Rift เนี่ย เราจะได้มาจาก ในส่วนของChronomancer ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกสกิลหนึ่งที่ทำให้เราเอาตัวรอดได้นะครับ Temporal Rift คอนเซปต์ง่ายๆเลยคือมันย้อนเวลา นี่มันย้อนเวลากลับไป แล้วก็จุดที่เราย้อนเวลากลับไปเนี่ย ตอนนั้นถ้า shield เราเหลือเท่าไหร่ mana เราเหลือเท่าไหร่ มันก็จะย้อนกลับไปในจุดนั้นด้วย เรียกได้ว่าถ้าสมมุติว่าคุณสู้กับบอสอยู่ คุณใช้สกิลรัวๆ mana คุณลดลงแบบนี้ แต่คุณย้อนเวลาปุ๊บ เห็นไหมว่า mana มันจะเด้งขึ้นมา เอาไว้ใช้เอาตัวรอด แล้วก็เอาไว้ใช้เพิ่ม mana ในจังหวะที่คับขันได้ด้วยนะ แล้วก็ cooldown อย่างที่เห็นนะครับ แค่ 3.92 วิกดใช้ได้บ่อยมากๆนะครับ เพราะว่าใส่ gem อันนี้เข้าไปด้วยนะ gem นี้ชื่อว่า Ingenuity นะครับ เป็น support ที่จะลด cooldown ให้กับสกิลที่มันมี cooldown นะทำให้ Temporal Rift นี่กดใช้ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ Essence Drain นะครับสำหรับช่วงแรกในการเก็บเลเวล เราก็จะใส่เป็น Chain นะทำให้ Essence Drain มันชิ่ง แล้วก็ถ้ามี gem level 3 ก็ใส่ Chaos Mastery ไปด้วยก็ได้นะ แล้วมันก็จะมีอีกอันนึงนะครับสำหรับใส่เก็บเลเวลนะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใส่แล้ว เพราะว่ามันทำให้ระยะเวลาของEssence Drain เนี่ยมันน้อยลง ก็คือ อันนี้ นี่ สกิลนี้ชื่อว่า Swift Affliction ได้ตั้งแต่ Support Level 1 เลยนะครับ มันจะทำให้ระยะเวลาในการทำ damage เนี่ยมันน้อยลง แต่ว่า damage มันเพิ่มมากขึ้น นะ ในตอนแรกเราก็ใช้ แต่ว่าปัจจุบันที่ไม่ใช้แล้วเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ Essence Drain ในการทำ damage แล้วนะครับ ผมต้องการให้สกิล Essence Drain เนี่ยมันติดอยู่กับ monster นานที่สุดนะ เพื่อที่จะใช้ combo กับ Dark Effigy ต่อมาคือ Contagion นะครับ Contagion ก็เหมือนกันนะ ใช้ Persistent เพื่อที่จะเพิ่มระยะเวลาของสกิล Contagion ให้ได้นานที่สุด แล้วก็ ผมจำไม่ได้แล้วว่า 2 แต้มนี้เราใส่อะไรไปบ้าง แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี Magnify Effect ก็คือเป็นการเพิ่มระยะในการกระจายเชื้อโรคของ Contagion ในช่วงแรก แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ Contagion ในการทำ damage แล้ว เรามาใช้ Hex Blast ก็เลยเอา Magnify Effect มาใส่ใน Hex Blast นะครับ ต่อมาสกิลทำ damage หลักของเราก็คือ Hex Blast นะฮะ อันนี้เป็นสกิลที่ควรจะเพิ่ม Quality ให้ครบ 20%ให้เร็วที่สุดด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้เราทำ damage ประเภท Chaos ได้แรงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ยิ่งเลเวลเยอะ เราก็จะยิ่งทำ damage เยอะนะครับ ตรงนี้เนี่ย ด้วยความที่เราปั๊มเลเวลสกิลขึ้นมาเยอะมากๆ มันทำให้เราไม่มี mana ในการไล่สกิล ก็ใช้เป็น Inspiration นะครับ จะทำให้ลด mana ในการไล่สกิลไปได้พอสมควร แล้วก็มี Control Destruction นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เล่นสาย crit อยู่แล้ว ตรงนี้เราไม่ต้องกังวลเลยว่าสกิลมันจะไม่ติด crit นะ ซึ่งเป็นข้อเสียของ Control Destruction แต่ว่าข้อดีก็คือทำให้ damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ Magnify Effect อย่างที่เห็น เพิ่มความกว้างในการใช้ skill เนี่ยคุณสังเกตเวลาใช้ skill มันจะกว้างมาก แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอา Magnify Effect ออก แล้วเราใส่ Concentrate Effect เข้าไป ก็คือทำให้ระยะของ skill เนี่ยมันลดลงเนี่ยเมื่อเหลือเล็กนิดเดียวนึกออกใช่ไหมครับ แต่ว่า Concentrate Effect เนี่ยที่ผมเก็บไว้ในตัวเนี่ยก็คือเอาไว้สลับกับ Magnify Effect เวลาจะสู้กับบอส วงมันจะเล็กลง แต่ว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นอีก 40%ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับเนี่ยจาก 14,800 เป็น 20,000 นะ เวลาสู้กับบอสที่มันไม่มีmonster มารุมเยอะๆ หรือว่ามี monster มานิดหน่อย เปลี่ยนเป็น Concentrate Effect แล้วเอา Magnify ไปใส่กับ Contagion นะครับ แบบนี้ นี่สลับเข้าออก ต่อมาคือ Dark Effigy นะครับ Dark Effigy เป็นโทเทม นี่พอกดใช้ปุ๊บ มันจะสร้างโทเทมขึ้นมา ถามว่าโทเทมอันนี้ทำงานยังไง โทเทมอันนี้นะครับ มันจะยิง skill ไปใส่ monster รอบๆ ที่โดน debuff Damage Over Time แบบ Chaos อยู่ อธิบายมายาวขนาดนี้อาจจะงง เอาง่ายๆนะครับ monster ตัวไหนที่เรายิง Essence Drain ไปใส่แบบนี้ หรือว่ายิง Contagion แบบนี้ก็คือตัวไหนที่มันติดโรคอยู่อะถ้าเราปักเสาปุ๊บ เสามันจะยิง skill ไปใส่ ซึ่ง damage เบามาก แต่ว่าเราใช้ในการ debuff ครับ ก็คือเราใช้ Withering Touch Withering Touch เนี่ยบอกว่า monster ที่โดน damage จาก skill นี้เนี่ยจะติดสถานะ Wither ด้วยครับ ซึ่งสถานะ Wither เนี่ยทำให้ monster โดน damage Chaos แรงขึ้น ก็คือเป็น debuff ที่จะทำให้ monster โดน damage แรงขึ้นแหละ ง่ายๆนะ เวลาสู้กับบอส เวลาสู้กับมอนแรงที่เลือดเยอะๆ ผมก็จะยิง Essence Drain ไปก่อน กด Contagion แล้ววาง totem totem มันก็จะเยี่ยวใส่ เยี่ยวใส่รัวๆเลย แล้ว monster มันก็โดน damage Chaos แรงขึ้น แล้วเราก็จะกด Hex Blast อัดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ Arcane Tempo เข้าไปด้วย ก็คือทำให้มันเยี่ยวรัวๆนะ แล้วก็ debuff มันจะ stack เร็วมาก ต่อมานะครับ อีกสอง gem ที่เอาไว้ใช้สำหรับสปิริตที่เรามีนะครับ คือ Blasphemy กับ Grim Feast แต่อย่างที่คุณเห็นนะ ตอนนี้ผมมี Spirit 136 คือปกติแล้วอะถ้าเราเล่นจนจบแคมเปญจบ Act 6 โดยที่ไม่ได้ใส่ของที่บวก Spirit เลย เราจะมี Spirit แค่100เดียวก็คือคุณจะใส่ Grim Feast ไม่ได้นะครับ คุณจะใส่ได้แค่ Blasphemy นะ แต่ว่าผมมีAmulet ที่เพิ่ม Spirit มาอีก 136 นะ ก็ทำให้สามารถใช้ Grim Feast แล้วก็ใส่ Clarity เข้าไปได้นะครับ จะเหลือ Spirit อีก 12 คือจริงๆแล้วเนี่ย เรียกว่าก็ใช้ Spirit ประมาณ 120 นิดๆไหมก็136ลบ12 อ่ะ เหลือเท่าไหร่ 124 อ่ะ จริงๆ 2 อันเนี้ยใช้ 124 แล้วถ้าสมมุติว่าคุณถอด Clarity ออกก็คือใช้ 114 หมายความว่าคุณหาสร้อยที่มันบวก Spirit ข้างบนก็ได้ แล้วแถวข้างล่างมันบวกเป็นความสามารถขึ้นมาก็ได้ คุณก็จะไม่มี Clarity ก็อาจจะขาดเรื่อง mana นิดนึงนะครับ แต่หาวิธีแก้ไข mana อื่นได้ก็ไม่มีปัญหา หรือไม่ใส่สร้อยเลยแล้วก็ไม่ใส่ Grim Feast ก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ใส่เพราะว่า Grim Feast เนี่ยตอนนี้โกงมากทำให้เพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอดเยอะมาก หรือจะหาสปิริตในเสื้อก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับ Grim Feast ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าทำงานยังไง แต่ว่าพระเอกของเราคือนี่ครับ Blasphemy Blasphemy เนี่ยเป็น gem Spirit อีก gem หนึ่งนะครับ ที่เมื่อคุณกดใช้เนี่ย มันจะทำให้ Curse ที่ใส่ในช่อง Support ของมันเนี่ย กลายเป็น aura Curse ก็คือพวก skill คำสาปอย่างเช่น Temporal Chain เนี่ยครับ ปกติแล้วเนี่ย เรากดใช้เองเนี่ย มันจะสาบลงพื้นแบบนี้ครับปึ๊บ นี่ แล้วพอมันทำงานเนี่ย monster ในวงมันถึงจะติด Curse ใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติเราเอา Curse มาใส่กับ Blasphemy แล้วเรากดเปิดใช้งานให้มันเสีย Spirit เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงรอบๆตัวเราเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์บ่งบอกขึ้นมาว่าตอนนี้ Temporal Chain มันได้ถูก Blasphemy ใช้งานแล้วก็กลายเป็น Curse แล้ว เราไม่สามารถกดไล่ Temporal Chain ได้เอง แต่ว่า monster ที่เข้ามาในระยะใกล้ๆตัวเราก็จะติด Temporal Chain จะโดน slow ไปโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ gem support นะครับ ใช้ 3 gem นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้อาจจะต้องหาทางเพิ่มรูมาสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามีที่เจาะแบบ Greater อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา อันแรกเลยก็คือ Heightened Curse นะครับ Heightened Curse นี่จะเพิ่มประสิทธิภาพของ Curse ขึ้นไปอีกทำให้ Temporal Chain เนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นไปอีกนะ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือ Ritualistic Curse นะครับ Ritualistic Curse เนี่ยจะเพิ่มระยะการทำการของ Curse ทำให้ Curse เนี่ยมันกว้างขึ้นไป monster ก็โดน Curse ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ Encumbrance นะครับ Encumbrance นี่ก็มาเพิ่มความสามารถในการ slow ของ Temporal Chain ด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะ ตรงเนี้ยถ้าคุณสังเกต Temporal Chain ผม level 13 นะ แล้วมัน slow 26%เราสามารถ
Go well.
อัพเลเวลได้นะครับ นี่ผมก็เพิ่งสังเกต สมมุติว่าผมใช้เลเวล 17 เลย จาก 13 ไป 17 ตอนนี้เราต้องเอาแยกมาเป็นแบบนี้ก่อน Temporal Chain อยู่ใน Element นะ จาก 13 ไป 17 ก็ได้มาอีก 1%นะครับ แล้วก็ระยะของ Curse เพิ่มจาก 1.9 เป็น 2 เมตรนะ ก็ประสิทธิภาพดีขึ้นไปอีก แล้วก็จริงๆ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณมีในส่วนของ gem Cluster Prism เหลือเนี่ย ก็เอามากดใส่ Temporal Chain ได้นะ เดี๋ยวนะ อ๋อ Temporal Chain ผมมันเต็ม Quality 20%อยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าคุณเพิ่ม Quality เนี่ย มันจะทำให้ความสามารถในการ slow ศัตรูมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะ อันนี้เป็นอีก gem หนึ่งที่แนะนำให้เอามากด แล้วก็จริงๆ Blasphemy เนี่ยก็กดเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ มันจะ ลด Reservation ลงอีกก็คือจะใช้ Spirit น้อยลงไปอีกนะครับ 8 หน่วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ gem ทีนี้ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วก็คือส่วนของของสวมใส่นะครับ ของสวมใส่เนี่ยหลักๆคาถาก็คือเอาคาถาที่มันมีบวกพลังเวทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Spell Damage นะ Damage เวทมนต์หรือว่า Chaos Damage ก็คือบวก Damage ประเภท Chaos แล้วก็บวก mana สำคัญนะ มี mana เยอะนะครับ ก็ทำให้ mana regen เยอะขึ้น ใช้เวทเลเวลสูงๆ ได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือบวกเลเวล to all Chaos Spell Skill ก็คือ skill เวทที่เป็นประเภท Chaos ได้เลเวลเพิ่มขึ้นอีก 4 เลเวล ซึ่งอันนี้ถือว่าสูงสุดแล้วมั้ง ผมจำไม่ได้ว่าสูงกว่านี้ได้เปล่า น่าจะสูงสุด 4 เวลนะสำหรับ Chaos Spell Skill แต่มันอาจจะมี 5 เวลลองไปเช็คกันดูนะครับ แล้วก็เพิ่ม Cast Speed ไล่เวทเร็วขึ้นก็แรงขึ้นนะ คร่าวๆ ประมาณนี้มีบวก 5 ใช่ไหมถ้าสมมุติเป็นบวก 5 ก็จะเป็นของ End Game แล้วของมันจะแพงมาก ก็ถ้าสมมุติว่าซื้อไหวก็จะเพิ่ม damage ขึ้นมาอีกครับ แต่แน่นอนบวกเลเวล skill ก็จะใช้ mana เยอะขึ้นด้วยนะ ต้องระวังปัญหาเรื่อง mana นะครับ แล้วก็ ในส่วนของโล่ก็จะมีเหมือนกับคาถาเลยคือบวก damage เวทนะครับ spell damage บวก damage chaos นะ แล้วก็บวกเลเวลแต่ของโล่เนี่ยมันจะมีเป็น all spell skill นะครับ มันจะไม่ได้เจาะจงเป็น chaos ซึ่งของโล่เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดของโล่นี่น่าจะบวก2เลเวลเนี่ยแหละ ก็จะได้เลเวลสำหรับทุก skill ขึ้นไปอีก2เลเวลนะ แล้วก็มี cast speed ด้วยนะครับ เหมือนเดิมเพิ่ม cast speed ไล่เวทเร็วขึ้น damage แรงขึ้นนะ อ่ะ ส่วนแหวนเนี่ย ก็ใส่กันธาตุครับ แล้วก็บวก mana ทำให้มี mana ในการไล่ skill มากขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมี cast speed นะครับ ไล่เวทเร็ว แล้วก็ chaos damage เพิ่ม damage ของตัวเรา เพราะว่าตัวเราทำ damage เป็น chaos หมดเลย แหวนอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน อันนี้เป็นแหวนเก่าแล้วนะครับ จริงๆผมอัพ CI ไปแล้วนะครับ เลือดก็ไม่ได้ใช้ Chaos Resistance ก็ไม่ได้ใช้ แต่ว่ามันเป็นแหวนที่อ่ะ Chaos Damage มันก็ยังเยอะ Cast Speed มันก็ยังเยอะ แล้วก็การธาตุน้ำแข็งผมยังไม่เต็มก็เอามาใส่เสริมได้ แล้วก็มี Mana Regen จริงๆ ถ้าอัปเกรดเนี่ยก็คือสามารถอัพได้ตามสะดวกครับ เท่าที่เงินจะมี สร้อยนะครับสร้อยอันนี้เนี่ยดีตรงที่บวกกันธาตุเยอะมากนะครับ มี all elemental resist อันนี้ต้องขอบคุณ คุณพีระบิดด้วยนะฮะ เป็นคนดูที่เขาเอาสร้อยนี้มาให้ผมลองใส่ดูว่าใช้ได้หรือเปล่า มันบวกกันธาตุเยอะจนแบบว่าผมแทบไม่ต้องกังวลเรื่องกันธาตุในไอเทมชิ้นอื่นๆเลย แล้วก็มันมี Spirit ด้วยบวก Energy Shield ด้วยนะครับ เยอะมากๆ แล้วก็บวก mana เยอะด้วย เรียกว่าแก้ปัญหาของตัวผมทุกอย่างเลย แต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้ก็คือมันจะมีสร้อยที่นี่ครับ บวก level of all spell skill มันจะเหมือนกับโล่เลยก็คืออันนี้บวกเลเวลของ skill ขึ้นมาอีกนะฮะ คือถ้าผมใส่สร้อยนี้เนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดูจาก damage 14,000ตอนนี้นะ เพิ่มเป็น 18,000แค่เลเวลของ skill แต่ว่าแน่นอน มันก็จะเห็นไหมฮะ mana มันจะหมดไวมาก ในขณะที่ถ้าสมมุติว่า damage ลดลงเลเวลลดลง mana มันลดลงช้ากว่าเดิมมาก เพราะฉะนั้นบวก level damage เพิ่มขึ้นเยอะมาก แต่ก็ละลาย mana มากเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ต้อง balance นะขอบคุณคุณคอนด้วยครับสำหรับข้อมูล อาวุธมือเดียวบวกได้ถึงเลเวล5นะครับ แล้วก็อันนี้โล่นะครับสำหรับใส่ Energy Shield บวกได้อีก2เลเวลเป็น 7 แล้วก็สร้อยบวกได้อีก 3 เป็น 10 นะ แบบ basic บวกได้ถึง 10 แต่ว่าอ่ะ mana แค่นี้ผมก็ไม่พอใช้แล้ว ส่วนเข็มขัดก็บวก mana ครับ แล้วก็กันธาตุแบบ basic เลยแล้ว Charm Charge Gain เอาไว้ใช้เพิ่มชาร์จของ charm เพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอดได้นะครับ Reduce Charm Charge Use charm ใช้ชาร์จน้อยลงก็เป็นประโยชน์นะ Stun Threshold สำหรับสาย CI ผมมี Stun Threshold น้อยก็ต้องหามา เสื้อง่ายๆเลยครับ แก้ปัญหาเรื่อง Resistance ถ้า Resistance ไม่พอ แล้วก็ Energy Shield ให้เยอะที่สุด เพราะเราเป็นสาย CI นะ คอนเซปต์ของพวก Armor เนี่ย เอาให้ Energy Shield เยอะที่สุดเนี่ยครับสำหรับหมวกเนี่ย เพิ่ม Energy Shield เยอะ แล้วก็มี mana มีกันธาตุนิดหน่อยนะครับ ไอ้ Critical Hit Chance เนี่ย ก็เป็นประโยชน์ถ้าคุณจะเล่นสาย cri แต่สำหรับผม ผมไม่ได้เล่นสาย cri แล้วใส่ Control Destruction ด้วยบรรทัดนั้นก็ไม่มีประโยชน์นะ อ่ะ จริง ๆ แล้ว หมวกผมเนี่ยยัง Quality ไม่ถึง 20 บวกเพิ่มเข้าไปอีก อ่ะ ถุงมือก็เหมือนกัน ตอนนี้ผมกำลังขาดแคลน Armorer Scrap อ่ะ ถุงมือแบบเดียวกันเลย บวก Energy Shield ให้เยอะที่สุด บวกกันธาตุถ้าต้องการ บวก mana แล้วก็ mana per kill บรรทัดสุดท้ายเห็นไหมฮะ mana per kill เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะอยู่ได้ในถุงมือ ในแหวน แล้วก็ในอาวุธนะครับ ผมให้เลือกมันอยู่ในถุงมือ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นสล็อตที่ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากที่สุดละ mana per kill สำคัญเวลาลง map นะครับ ใช้ mana ไม่พอ แต่พอฆ่า monster ปุ๊บ mana เราเด้งเลย แล้วเราฆ่า monster รัวๆ เวลาเราลง map เราจะไม่มีปัญหาเรื่อง mana เลย แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ขวด mana ในการแก้ปัญหาไปก่อนได้นะครับ อาจจะกดบ่อยๆหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก รองเท้านะครับ Movement Speed สำคัญมาก เพิ่ม Movement Speed ก็คือเคลียร์ map ไว แล้วก็ Energy Shield ให้เยอะที่สุดนะครับ Stun Threshold กันธาตุ2อย่างนี้นะ ถ้ามี Max Mana ด้วยก็จะช่วยเรื่อง mana คร่าวๆนะครับ ส่วน charm ก็ใช้เป็น การน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนที่สงสัยว่าถ้าสมมุติว่าผมมีรูเพิ่มอีก2รูผมจะใส่อะไรนะ มันจะมี gem อีกอันนึงนะครับ นี่ของ tier 3เป็น gem support ชื่อว่า เดี๋ยวผมหาก่อน อ่ะ extraction เนี่ยบอกว่า skill ที่มันเชื่อมเนี่ยได้รับ damage โบนัสเป็น Chaos เพิ่มขึ้นอีก 25% แล้วก็ทุกครั้งที่ใช้เสียเลือด 10% แต่เราอัพ CI มาแล้วเลือดเหลือ 1 10% ของ 1 คือ 0.1 และเกมมันปัดตกครับไม่เสียเลือด อันนี้ผมไปทดลองมาใน Standard แล้วนะครับ ใช้ได้ไม่ตายไม่เสียเลือด เท่ากับว่าสำหรับสาย CI แล้วก็ตัวละครของเรามันอัพ CI ใช่ไหม skill นี้เพิ่ม damage ฟรีอีก 25% ดีมากนะครับ ส่วนอีกสล็อตหนึ่งเนี่ย ผมก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะใช้เป็นอะไรนะ แต่ว่าอาจจะใส่เป็น Concentrate Effect เข้าไปเลยก็ได้นะ แล้วเวลาสู้บอสเราถอด Magnify Effect ออก แล้วเราอาจจะใช้เป็นอย่างอื่น Arcane Surge ก็อาจจะใช้ได้นะครับ Arcane Tempo ก็อาจจะใช้ได้แต่ Arcane Tempo ก็จะทำให้เรา มีปัญหาเรื่อง mana นะ เพราะว่าไล่เวทเร็วขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ว่าจะเป็น skill อะไร แต่ ผมคิดว่าใครที่อยากเล่นสายเนี้ยก็ลองหากันได้นะว่าจะใช้อะไร Spell Echo อาจจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ทำให้ มันระเบิดรัวๆมากขึ้นแต่ Spell Echo ก็จะดูด mana อีกนะ หรือว่ามันก็แล้วแต่นะ มันมีอีกหลายอย่างเลยที่เราสามารถใช้ได้ ถ้ามีปัญหาเรื่อง mana เนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดมันมี skill ที่พอเราฆ่ามอนแล้วเราได้ mana หรือเปล่า ในนี้ด้วยนะ ใน support ด้วยก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับที่เราจะปรับใช้กัน คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะ skill tree item skill gem นะครับ น่าจะครบแล้ว อ่ะ ทีนี้ Ascendancy ผมอ่ะเพิ่งมีแค่ 2 แต้มนะ ถ้าถามว่าอีก 4 แต้มจะอัพอะไร ก็มีในส่วนของ Quicksand แล้วก็ Ultimate Command นะครับ Ultimate Command คือหยุดเวลา Quicksand ก็คือทุกๆ 12 วิ เราจะได้ buff ไล่เวทเร็วขึ้นอีก 4 วินะครับ ก็เป็นตัวเร่ง damage ได้นะ ในจังหวะสู้กับบอส หรือเราจะมาเอาเป็น มีโอกาส 33%ที่จะทำให้ skill ไม่ติด cooldown ก็ได้ แต่เราไม่มี skill ไหนเลยที่ติด cooldown ยกเว้นย้อนเวลา แล้วย้อนเวลาเนี่ย cooldown มันน้อยอยู่แล้ว ผมไม่เคยมีปัญหาว่าเฮ้ยย้อนเวลาเนี่ย แม่งติด cooldown ต้องกดตอนนี้แล้วแต่ว่ากดไม่ได้ ไม่เคยมีปัญหา เพราะฉะนั้น build นี้อาจจะไม่จำเป็นต้องอัพ now and again นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นสายเฉพาะสำหรับสาย recoup เห็นเขาเล่นกันใน สาย Barrier Invocation มั้งครับ ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะลองผมว่าสายนี้ก็เล่นได้นะ โอเค คร่าวๆเนี่ย น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้ น่าจะครบถ้วนแล้ว ยังไงก็สำหรับใครที่สนใจไปลองเล่นตามกันดูได้นะ หลักๆเนี่ย damage มันจะขึ้นอยู่กับอาวุธแล้วก็โล่นะครับ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สายTemporal Chain Hex Blast Chronomancer ยังไงก็เดี๋ยวรอ เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ